กานันทจักร ชื่อเล่นชื่อฟิวค่ะ เอ่อ ป .ห้า ทับสองค่ะ เลขที่สามค่ะ
ไม่เอาชื่อเล่นนะ
สวัสดีสวัสดีครับ ผมเด็กชายณัฐนันท์จำเริญครับ ป .ห้า ทับหนึ่งครับ เลขที่สี่สิบครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธีรจักร ชัยฤทธิ์ ป ห้าทับหนึ่ง เลขที่สามสิบเก้าครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายอนวัฒน์ เจงชำนาญ
แปดปี
เลขที่ ยี่สิบแปด ห้อง ป .ห้า ทับหนึ่งครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายพุทธิกร อิ่มสินครับ อยู่ ป .ห้า ทับสองครับ เลขที่หนึ่ง
สวัสดีครับ เด็กชายสมเด็จ ดวงอุลาอยู่ห้อง ป .ห้า ทับสอง เลขที่สิบเอ็ดครับ
วันนี้เราจะมา present เรื่องการใช้แผนที่ดาวและการทำแผนที่ดาวครับ เริ่มจากอุปกรณ์ครับ
อันแรกค้อน อันที่สองกรรไกร กรรไกร อันที่สามคัตเตอร์ อันที่สี่ฟิวเจอร์บอร์ด อันที่ห้ากรรไกร อันที่หก
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ อันที่หนึ่งกรรไกรที่หกก็กรรไกรเหรอ
แผ่นแผ่นใส
อ๋อ
อันที่เจ็ดเส้นกิกครับ ตะไคร้
วิธีการทำนะครับ อย่างแรกนะครับ ตัดแผนที่ดาวและ
แต่ดูดาว
และแผ่นดูดาวนะครับ ตัด ตัดแผ่นดูดาวนะครับ ตัดตรงกลางออกนะครับ เพื่อที่จะใส่เส้นกิจนะครับ จากนั้นก็ จากนั้นก็นำไปเคลือบสติกเกอร์ใสนะครับ พอเคลือบสติกเกอร์ใสนะครับ นำเส้นกิจมาติดใส่นะครับ จากนั้นก็ตอกตาไก่ให้แน่นและหมุนได้นะครับ ต่อไปวิธีการใช้ครับ
วิธีการใช้นะครับ อันดับแรก อันอันดับแรกเราจะดูที่เดือนและวันนะครับ แล้วก็เลื่อนเดือนและวันไปหาเวลาที่คุณต้องการนะครับ
เดี๋ยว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 เลื่อนเลื่อนเดือนเลื่อนวันหรือว่าเลื่อนเวลา
เลื่อนเลื่อนเดือนครับ เลื่อนเวลาครับ เลื่อนเวลาไป ไปหาเดือนและวันนะครับ แล้วแล้วก็ แล้วก็การดูขนาด ขนาดบนและล่างนะครับ ต้อง ต้องไปที่มุมเงยนะครับ อย่างเช่นเราจะไปดูที่มุมเงยสิบห้าก็ต้องไปดูตรงนี้นะครับ
เส้นที่เท่าไหร่ของเส้นขีด
เส้นกิ
เส้นที่เท่าไหร่
เส้นที่หนึ่งครับ แล้วก็ แล้วก็ถ้าจะดู มุมเงยที่มุมเงยหกสิบองศานะครับ ก็จะดูที่เส้นที่สี่นะครับ
สกายเอามาเอามา ชิ้นงานข้างหน้า ที่เบลอ่ะที่เบลอ่ะ
เอ่ออะไรครับ
อะไรต่อ
แล้วแล้วก็ใช้แผนที่ดาว ต้องต้องยกขึ้น ต้องยกขึ้นให้ ให้เสมอไม่ ไม่ ต้องยกขึ้น ต้องยกขึ้นให้ ให้เท่ากับตานะครับ แล้วก็
ผิดด้าน อะไรครับพี่
แล้วก็แล้วก็วัดจากแล้วก็แล้วก็ดูดาวตรงนั้น แล้วก็มาเทียบกับดูดาว แล้วก็เทียบกับความจริงนะครับ
ไอเด็กตูด
ไม่เห็นเหรอว่าเขาถ่ายอยู่
ใกล้ๆ
เสร็จแล้วใช่ไหม
แล้วครับ
อ่ะ อ่ะสมมุตินะ
ดาวหมีใหญ่
อ่ะด้านหลัง ด้านหลังเป็นทิศเหนือ ด้านหลังทิศเหนือนะ อ่ะวันนี้นะวันนี้วันที่
สิบแปด
อ่ะสิบเก้า สิบเก้ามีนานะครับ
เก้าหรอ
ดูดาวช่วงเวลาสามทุ่ม ช่วงเวลาสามทุ่มนะสิบเก้ามีนา หยุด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  ไม่ใช่ อ๋อโอเคอ่ะต่อนะครับสามทุ่ม สิบเก้ามีนา อ่ะ นะ สิบเก้ามีนา ทิศเหนือ มุมเงยสี่สิบห้าองศา
ดาวหมีใหญ่ครับ
ดาวมีใหญ่อ่ะลองดูใช้ความเป็นจริงด้านหลังคือทิศเหนือเวลาเราจะดูดูยังไง อ่ะ
เทียบกับความเป็นจริงครับ
และต้อง
ผิดด้านเปล่าเพื่อนผิดด้านเปล่า
เทียบกับความเป็นจริงครับ
อ่ะสี่สิบห้าองศาแค่ไหนครับ
องศาก็
อย่าแย่งกันสิ โอเคถูกต้องอ่ะต่อไปนะครับ สิบเก้ามีนาตอนห้าทุ่ม ทางทิศตะวันออก มุมเงย สี่สิบห้า องศา มุมเงย สี่สิบห้า องศา
ดาวคนดูครับ
อ่ะ เวลาใช้จริงเราต้องหันไปด้านไหน
หันไปด้านหลัง หันไปด้านทิศตะวันออกครับ แล้วก็ ยกแบบนี้ครับ
โอเค ถูกต้อง อ่ะ อีกครั้งหนึ่ง วันที่ สิบเก้า มีนา เวลา ห้านาฬิกา ห้านาฬิกา อ่ะ มองดูดาวทางทิศตะวันตก มุมเงย หกสิบ องศา เจอกลุ่มดาวอะไรครับ
เจอเจอกับดาวนกอินทรีครับ
ทางทิศตะวันตกนะ เวลา ห้านาฬิกา มุมเงย หกสิบ องศา
ดาว ฮิน ฮินา
อะ
ไม่ใช่
ทิศตะวันตก มุมเงย หกสิบ องศา
อันนั้นมันเป็นดาว มันไม่ใช่กลุ่มดาว ดาว กลุ่มดาว
ดาวอะไรครับ
ดาวไนก้าครับ
ดาว ไลกาใช่ไหม
ครับ
เอาใหม่ ดูนะ สิบเก้า มีนา ห้านาฬิกา ก็คือ ศูนย์ห้าจุดศูนย์ศูนย์
ใช่ครับ
ทางทิศตะวันตก สัญลักษณ์คือตัวอะไร
E ครับ
W
วิวครับ
มุมเงย หกสิบ องศา
หกสิบองศา ดาวดาวดวงแก้ว ดาว
ดาวอะไร
ดวงแก้วครับ
อ่ะ ดวงแก้ว เวลาเราใช้จริงเราต้องทำยังไง
หันไปเที่ยง
ทิศไหนครับ
ทิศตะวันตกตกครับ
ด้านหลังคือทิศเหนือ ทิศตะวันตกอยู่ด้านไหน หันหน้าด้านไหน
ด้านนู้นครับ
มุมเงยเท่าไหร่
หกสิบหกสิบ
อ่ะชี้ทำให้ดู ยืดแขนทำให้ดู โอเค ถูกต้อง อ่ะ โอเค ยืนครับ เดี๋ยวตอบคำถามจากเพื่อน อ่ะ สมาชิกในกลุ่มในห้องคนละหนึ่งคำถาม ถามใครก็ได้ บอกรายชื่อก่อน ปิดเลย